อันนี้จะเป็นการซื้อ หลอดไฟนะครับ เดี๋ยวจะมาเปิดดู รู้สึกว่ามัน เบาๆยังไงไม่รู้ สั่งไว้3ชิ้น ทีนี้อันนี้เขาก็บอกนี่ฮะ มีคำแนะนำกรุณาอัดวิดีโอก่อนแกะสินค้า หากสินค้าไม่ครบหรือชำรุด ให้ส่งเป็นวิดีโอเท่านั้น หากไม่มีวิดีโอยืนยันทางร้านจะไม่รับผิดชอบทุกกรณี นี่มีคำเตือนแบบนี้เลยนะฮะ ไม่ได้แกะนะครับ เดี๋ยวจะแกะดู จะมาแกะกัน คัตเตอร์ไม่มี แกะตรงนี้ก่อน นี่นะครับ บาร์โค้ดยังอันนี้อยู่ โอเค เปิดออกมาแล้วครับ สั่งไป3กล่อง สั่งไป3กล่องนะ อันนี้เป็นสินค้านี้นะครับ เป็นหลอดไฟ LED มีมอก.ด้วย มีมอก.ด้วย 45 วัตต์ อันนี้จะมารีวิวให้ดูนะครับ เขย่าเขย่าเขย่าไม่ยอมออก โอเคครับ นี้เป็นยี่ห้อนี้นะครับ อันนี้ก็มีของ
อะไรก็เลยของหรอก เป็นแก้วเหรอ
ไม่ใช่หลอดไฟ หลอดไฟหลอดไฟโอเคครับ นี่ก็มีของนะครับแต่ อันนี้ก็ถือว่ามาครบนะครับเดี๋ยวคงต้องไปเทสกัน ต่อไปนะครับว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง โอเคครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ เป็นการรีวิวแกะกล่องนะครับ แกะกล่อง การซื้อสินค้าออนไลน์นะครับ ซื้อสินค้าออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์ Lazada นะครับ ผ่านเว็บ Lazada โอเคครับ ถือว่าการบรรจุหีบห่อนะครับ ก็ดีครับ หีบห่อก็ไม่บุบไม่ยุบนะครับ การขนส่งนะครับ ขนส่งก็ให้เต็ม 10 เลยนะครับ ถือว่าผ่านนะครับ บรรจุของแล้วก็สินค้านะครับ มาครบนะครับ สินค้าก็มาครบ สั่งมาเป็นหลอดไฟ LED นะครับ หลอด UFO เป็นหลอดทรง UFO นะครับ 45 วัตต์ ก็ถือว่ามาครบนะครับ มาครบ สั่งไป 3 ชิ้นนะครับ สั่งไป 3 ชิ้น เป็นแบบนี้นะครับ เป็นหลอด UFO เป็นหลอด UFO แบบนี้นะครับ ยี่ห้อก็นี่เลยนะครับ ยี่ห้อนี้เลย ST อะไรนี่แหละ โอเคครับผม เป็นคลิปสั้นๆ นะครับ เป็นการรีวิวการแกะกล่องสินค้าออนไลน์นะครับ